สวัสดีครับมาพบกับผม gamearai วันนี้ก็จะมาเล่นสลิมฟาร์มนะ เล่นสลิมฟาร์มครับ เนี่ย skin นี้ละอ่าซื้อมาห้าสิบบาทนะตอนนั้นนะ เติมไปห้าสิบบาทซื้อมานานแล้วละล่างเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวไปดูในเกมเลยครับ เอามาครับสลิมนี่ตัวโหดผมเลยนะสลิมเนี่ยแต่จะโหดหรือเปล่าเกมนี้
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ถ้าผมจับสลิมนี่คือผมเอาจริงไงผมจะไต่แรงขึ้นคอนแล้วจะไปคอนละ
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
ต้องปาทิ้งกันนะสองดอกนะ ปาดอกทิ้งสองดอกเรียกว่าเนี่ยปาหอกทิ้งสองอันเพราะครั้งที่สามมันจะ เนี่ย มันจะแรงขึ้นไงมันจะขี่แรง
ไปแล้วจ้า ยิงได้เลย
เมดไม่มาแล้วมั้งเนี่ย น่าไม่น่าเอาคีบแล้วเมด คีบเข้าป้อมแล้วครับผมต้องเอาละ
ไปแล้วจ้า มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ
เรียวมะนะเลือดเต็มเลยว่ะเรียวมะ แต่ไม่น่านะยานต้นเกมนะ กดเรียวมะไม่ได้โดนเรียวมะกดด้วย
Dragon and Slayer have appeared.
กดรองเท้ามัน
ไปแล้วจ้า
บนครับจะเปียวมังกรจ้ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
อืม โอ้โหโดนสตันอีกนะ
เจ๋งแจ๋ว
อืม ลิงมาวะ
บางทีเราก็ต้องไหลไปตามน้ำนะเจ้าหนู
ฮึบโอ้โห
Ally has been defeated.
ตายหมดเลยว่ะ
Enemy double kill.
ทีมผม
Enemy triple kill.
ไม่ก็ถอยวะ ก็เห็นอยู่นะว่าลิงมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ลิงทำอะไรผมไม่ได้หรอก แต่เสียมังกรนะเด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อืมเสียมังกรไง ทีมผมโดนกดนะ ต้นเกมโดนกดยับเลยอะ ผมต้องฟาร์มกันละ อยู่ลึกไปไปไม่ได้แล้วไปผมก็ทำอะไรไม่ได้ลึกเกิน
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
อืมผมเขี่ยกลางฮะ น่ารำคาญนะไอตัวซ้ายนะ โอ้โหแรงมากนะ ไม่เป็นไร ฟาร์มเดียวเรา
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An ally has been defeated.
ไม่ได้วะ ฟาร์มต่อดิ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไปแล้วจ้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
กลับครับ ทำอะไรไม่ได้ต้นเกม
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ก็ทารอนมา เอามาฟาร์มกัน เน้นฟาร์มกันครับ
ความเชื่อใจไม่ได้เลย
ป้อมเลนมังกร ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
เน้นฟาร์มอย่างเดียวเรา
You have defeated an enemy.
โอ้โห
An ally has been defeated.
โอ้
Double kill.
บัญคิว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ยังไม่ได้ object เลยนะ ไม่กล้าไปเอาครับผมอะ ผม carry ตัวเดียวไม่กล้าไปเอานะ ไม่มีใครโซนนะ เราโซนพื้นที่ไม่ได้ครับ ฮึบ โอ้โห
Your team has destroyed a tower.
ป้อมเลน กลางของเราถูกโจมตี
ยิงได้เลย
ฟาร์มเดียว <laughs> ฟาร์มเดียว ทำมาหากินครับเก็บเงินเก็บทอง ต้องเลทเท่านั้นอะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เนี่ย โหเอ้ย โหเอ้ย วีล่าไม่มานะ
An ally has been defeated.
โอ้ยหิวมากเลย น่ากินมาก
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
Enemy double kill.
โอ้โหเซ็งว่ะ หิวไปหน่อย เห็นเขาจะตายไปหรอไง
Your tower has been destroyed.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
รอเลทหน่อยนะ ถ้าเลทน่าจะไหวนะ
ร้านเปิดแล้ว
Dragon has been defeated.
ไปแล้วจ้า
An enemy has been defeated.
อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่ากันนะ
โอ้โห ฟิกโยกนะเทลมาแกะแต่ติดต้นไม้ไง เอาต้นไม้แหละ โอ้โห ฮึบโอ้โห
Dragon and Slayer have evolved.
ไม่มีแดงอ่ะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โอ้โห
Enemy ultimate.
เฮียเทล
Enemy onslaught.
เอ๊ะ
Shut down.
ถอย
พลาดว่ะ หลุดเรือไม่ต้องเอา ต้นไม้มันอึดเกิน เออว่าเราของเราไม่มี เดี๋ยวเราดับขี่มาก่อน
ปกป้องเอคานอร์เยี่ยงชีพ ได้เวลาเก็บตังค์
โหเบามากเลย กลับแล้ว ยังไม่มี damage อ่ะโอ้โหลิง
Enemy bloodbath.
เป็นราคาที่ต้องจ่
Enemy double kill.
ไม่ไหววะ
Tower has been destroyed.
ถึงเลทไปเนี่ยเก้านาทีเองนะของยังไม่มีนะเดี๋ยวรอของของผมครบก่อน ต้องในไปก่อนนะช่วงนี้
Legendary.
โอ้แต่ป้อมจะแตกแล้ว
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อะไรไปเคลียร์กลางกัน
Been destroyed.
ไม่เคลียร์บนกันเลย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ต้นไม้นี่น่ารำคาญมากเลย
ไปแล้วจ้า
ยิงไม่เข้าเลยนะ
An enemy has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
ระวังอะไรโซนไปดิ มันเป็นโลมันก็โซนไปดิ
Holy Dragon has been defeated. An enemy has been defeated.
เอาไปกิน
You have defeated an enemy.
มามาได้ละ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คราวนี้ได้ละ
โจมตี
ของดีอันนี้ต้องเก็บ อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
ต้องมีคนไปทำบนนะ
จะเอาคืนแล้วนะ
Your team has destroyed a tower.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ข้าสร้างชื่อขึ้นมาด้วยตัวของข้าเอง
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ทุกวันนี้แทบหาความเชื่อใจไม่ได้เลยจริง
เฮ้ยเอาของผิด
An enemy has been defeated. Enemy
ฟิลิสติงกัน
Your team has destroyed a tower.
กำลังคิดอะไรอยู่ครับ
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ต้นไม้อีกแล้วนะโอ้โห เออ
You have defeated an enemy.
โอ้ยโอ้ย
Try to run away.
ไม่ไหววะ
Your team has destroyed a tower.
ต่อ
ต้องไหลไปตามน้ำแล้วก็
Holy Dragon has been defeated. Your team has destroyed a tower.
กำลัง ไป
ใจเย็นนะเอาแดงก่อน ดูดเลือดนิดนึง ต้องเอา dark อีกที
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มามา dark dark
โจมตี
เอาไปไหนวะ
ทุกวันนี้แทบหาความ
โอ้ยบนบนแม่งดันบนวะ
โจมตี เทวดาถอย
ทำกลางไป ลิงอยู่ไหนด้วย
An enemy has been defeated.
เออ ลิงอยู่บน
An ally has been defeated.
จะเอาคืนแล้วนะ
An ally has been defeated. Ultimate.
เออ
Double kill.
ลิงอะลิงเหรอ มีบับแดงครับมีบับแดงครับมาดิ
รวยแล้วเว้ย
เป็นกลางเดียวมั้ง
ตีป้อมศัตรูกำลังไป
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
โอ้ยโดนทุบอีก ไม่มีคนไปโซนเหรอวะ
An ally has been defeated.
อืม
Dominating.
อืมโอเค
Slayer
แดง เป็นคนในทั้งดาร์ก
ไปแล้วจ้า
ต้องปล่อยกลางนะปล่อยแล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยใจเย็นสิเพื่อน
An ally has been defeated.
โอ้โหเอ้ย อะไรวะ
An enemy has been defeated.
มาด้วยตัวของข้าเอง จะเอาคืนแล้วนะ
An enemy has been defeated.
อื้อหืออลิสได้ไง ซับผมดิโธ่ หาย ผมตายก็เล่นยากแล้วผมมาโหดสุดแล้ว แล้วดาร์กก็ไม่มีใครปล่อยหรอวะ แล้วคีริสติงมันไม่เอ้าผมซื้อของอะไรวะเนี่ย ด้วย ออกดาบแดงเลยนะ ดูดิ ถ้าซื้อปานิค่าได้หมดแล้วเนี่ย <laughs> หมดแต่เล่นไงไม่ได้ดูของเลย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ถอย
เออ
Ultimate.
หยานมากว่ะ
เอคานอเยี่ยงชีพ
ก๊อตอยู่ไหนวะใครปล่อยก๊อตล่ะ
อันนั้นต้องจ่ายตังค์ด้วยนะ
เกาะเกิดต้องมาเลยฮะ ของการ สองพันสี่ ได้แล้วขายรองเท้าก็ออกได้แล้ว
ทุกวันนี้
กดช่องรองเท้าไว้ครับ
เชื่อใจไม่ได้เลยจริงๆ ได้เวลา
โอ้โหตายเลย
Been defeated.
<laughs> ขายของไม่ทัน พลาดว่ะ
An enemy has been defeated.
หยานเอามัน โอ้ยหยาน ถึงไหมโอ้ย
Ally has been defeated.
ถอยเลยเพื่อน ไม่มีใครยิงแล้วโลมอ่ะไม่มีใครยิงแทงมันแครี่ตายหมดแล้ว เราไม่มีตัวยืนนะ เล่นยากเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยคลิปเข้าว่ะเฮ้ยผมมาแล้ว
จำเทวดาไว้ให้ดี
เฮ้ยเสียดากไม่ได้นะ คลิปมาทุกทางเลยว่ะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
จังหวะนี้ละ
จะเอาคืนละนะ
อืม
An enemy has been defeated.
เอานี้ละ ลุมมันลุมมัน
An ally has been defeated.
อื้อหือปั่นเคี้ยวมาก
มันเป็นเรื่อง
สวย
Ultimate.
ดูเลือดนิดนึง เออ เออ
Enemy has been defeated. Shut down.
ต่อได้ต่อได้
ถอย
ไม่ถอยแล้วมา
skill ultimate ยังไม่
เอาถอยใครจะซับผมมาอยู่ด้วยกันก็ได้แล้ว
ยิงได้เลย
<laughs> ตายเลยไอ้เหี้ยกูไม่ได้เออ
Have been defeated.
อลิสไม่อยู่กับผมว่า อืม
Ultimate.
ถอย
Shut down.
ใครจะเคลียร์ดาร์กวะเนี่ย แคลรี่ตายสองนะ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ใจเย็นนะเว้ยใจเย็นนะเว้ย
Destroyed. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ตีไม่เข้าเลยวะ
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Double kill.
ไม่มีบัฟแดงอ่ะ เออ
Ultimate.
กำลังคิดอะไรอยู่งั้น มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะอย่าว่าแต่นะ
ขายทารอนเนี่ยนะ อ๋อ นี่คุ้มว่า มาออเลย รวมรวมรวม ไหวแล้ว
Onslaught.
เฮ้ย ติดขีโคตรโหดเลย
Defeated.
มาเด้ มาเด้ เออ
Double kill. Triple
triple kill ขียังแรงอ่ะ นี่แหละ พลังเลสลิม โอเคครับเอาชนะไปได้ แต่ก็เหนื่อยอยู่นะ เพราะเราไม่มีตัวยืนไง
Victory.
พลังเลสของสลิมครับ แต่สลิมแม่งเลดโหดสุดสุดๆแล้วมั้งในเกมนะ ผมว่าถ้าเลดนะ ถ้าแบบของเต็มหมดนะ ผมว่าสลิมก็ เบอร์ต้นๆละ เงิน carry เอาแล้วก็ เอ็ม วี พี ป่ะ โอ้อลิสเหรอ โอ้อลิสก็ assist ยี่สิบเจ็ดเลยวะ เออ เก่งเก่ง ค่าสิบห้านะ ค่าเยอะสุด ลิงก็ค่าสิบสามผมไปพลาดตาหลายช็อตจัดเลย เอ้าแวนทำ damage เยอะจัดเลยเหรอ ผมทำ damage น้อยกว่าแวนอีกนะแต่ผมยิงโคตรแรงเลยนะ แต่ผมไม่ค่อยได้ยิงไง ตายไป ค่าสิบห้าตายหกครับ ไอ้เทคประมาณนี้นะ late สุดแล้วอันนี้ โหดสุดแล้ว อืม ทำ damage ไปยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ครับแสนหกโอเคครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ